มีคนถามคุณหมอว่ากินกะทิเนี่ยแล้วเป็นโรคไขมันในเส้นเลือดสูงเนี่ยกินได้ไหม จริงๆแล้วกะทิเนี่ยมันจะมีสารลอริก ซึ่งจะมีคุณสมบัติเทียบเคียงเท่ากับนมแม่เลยนะ เพราะฉะนั้นกะทิเนี่ยมันไม่ได้เลวร้ายอย่างที่หลายๆคนคิด แต่กะทิเนี่ยมันมีสารลอริกสูงมาก นมแม่ที่ออกมาจากเต้านมแรกเนี่ยเขาเรียกว่านมโคลอสตรุม ซึ่งจะมีสีเหลือง หลายคนบีบทิ้ง หลายคนไม่ให้ลูกให้หลานกิน แต่จริงๆแล้วในสารลอริกเนี่ยมันจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีสูงสุดเลย ใครก็ตามที่รู้สึกตัวเองว่าระบบภูมิคุ้มกันไม่ดีนะ อาจารย์อยากจะลองดูนะว่าคุณกินกะทิวันหนึ่งสักหน่อยหนึ่งชีวิตคุณจะดีขึ้น แต่ต้องเป็นกะทิสดนะ ไม่ใช่กะทิกล่องนะคะ และที่สำคัญที่สุดไขมัน มันจะกรองเอาวิตามิน A E D K ที่อยู่ในพืชผัก ซึ่งไม่สามารถละลายในน้ำได้ คุณจะต้มยำเนี่ยไม่ได้ แต่ถ้ามาต้มกะทิแล้ว วิตามินเหล่านี้จะออก วันนี้ค่ะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องระบบภูมิคุ้มกัน รู้สึกว่าตัวเองด้อยต่อระบบภูมิคุ้มกัน เช่นเป็น เอส แอล อี เป็นโรครูมาตอยด์เนี่ย แล้วก็เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันต่างๆ ไม่ดีเนี่ย อาจารย์แนะนำว่ากะทิเป็นอีกหนึ่งทางออก แต่ถ้ารู้สึกตัวเองไม่มั่นใจในการกินกะทิหาสมุนไพรที่ดีและเสริมระบบภูมิคุ้มกัน โดยเฉพาะสมุนไพรปัญจขันธ์ ก้านตอง ใบหม่อน และที่สำคัญที่สุด จะมีองค์ประกอบรวมทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยขึ้นได้ วันนี้ลองหาดูชีวิตคุณจะดีขึ้นกะทิ โอเคค่ะ